ETACHA กระเป๋าผ้าใบที่กี้คิดว่าดีที่สุดในชั่วโมงนี้ วัสดุเป็นผ้าใบ tarpaulin แบบหนาพิเศษ กันน้ำได้ 100%ใส่ของได้เยอะแบบจุกๆเลย และสายสะพายทำจาก safety belt ทนทานไม่บาดไหล่ มีเมจิกเทปเกรดที่ดีที่สุดในโลก ติดแน่นทนทานไม่บาดมือ ซิปพิเศษแบบปากปิดกันน้ำได้ buckle ทำมาจากวัสดุพิเศษ แข็งแรงทนทานไม่หักง่าย ใส่ของได้เยอะแค่ไหน เราไปดูกัน และนี่นะคะก็คือของใช้ที่กี้ใช้ในชีวิตประจำวันหมดเลย แล้วเราจะมาดูกันนะคะว่าจะใส่ของหมดนี่ได้หรือเปล่า ก็ ทุกคน เฮ้ย มันเลิศนะ เฮ้ยทุกคน มันจุได้หมดเลยอะ ถ้าใครสนใจนะคะ จากราคาเดิม 3,590 บาท ลดเหลือ 2,590 บาทเท่านั้นค่ะ คุ้มค่าเกินราคาจริงๆนะคะใบนี้